สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 25 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม ปรากฏว่าปาร์ม่าครับเปิดบ้านแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานจ่าฝูงไป 1-2 ครับเกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-2-0 จากอเล็กซิส ซานเชสครับยิงคนเดียว 2 ประตูเลยในนาทีที่ 56 และก็ 62 ส่วนเจ้าบ้านมาตีตื้นได้จากเออร์นานี่นาทีที่ 71 ครับแต่ก็ไม่ทันสุดท้ายเป็นทีมเยือนที่บุกมาคว้า 3 แต้มไปได้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้นะฮะอินเตอร์นำเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิมครับตอนนี้เก็บแต้มเพิ่มเป็น 59 คะแนนทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างเอซีมิลานเพื่อนร่วมเมืองเนี่ยไป 6 คะแนนแล้วฮะก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดีแรงไม่ตกเลย ในขณะที่ปาม่าหลังจากแพ้ไปก็ยังจมอยู่ในโซนตกชั้นอยู่นะฮะอยู่อันดับที่ 19 ตอนนี้เก็บไป 15 คะแนนก็ห่างจากโซนปลอดภัยเนี่ยอยู่ 6 คะแนนด้วยกันก็ยังถือว่ามีลุ้นพอสมควรเลยทีเดียว ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงไป 20 ประตู และเดี๋ยวเราส่งท้ายกันด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 26 นะฮะในสุดสัปดาห์นี้เริ่มกันที่เสาร์ที่ 6 มีนาคมมี 3 คู่สเปเซียเปิดบ้านเจอกับทางเบเนเวนโตอูดิเซ่เจอซาซูโลและก็ยูเว่จะพบกับทางลาซิโอวันอาทิตย์ที่ 7 มีนามีอีก 6 คู่โรม่าเปิดบ้านเจอเจนัวโคโตเน่พบโตริโนฟิออเปิดบ้านเจอกับทางปาม่าเวโรนาพบเอซีมิลานซามโดเรียจะเจอกับเกลี่และก็นาโปลีพบกับโบโลญญาแล้วก็ปิดท้ายด้วย คู่บิ๊กแมตช์ครับเป็น Monday Night ต่อเช้าวันอังคารที่ 9 มีนาคมอินเตอร์จะพบกับทางอัตตาลันตา